สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ขวัญใจรถไถนะครับของช่อง YouTube นะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมออุดรธานีทุกท่านครับ กับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับวันนี้นัดมีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับแล้วก็แจ้งข่าวๆนะครับประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้จะมีคูโบต้านะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับตัวนี้ลูกค้าถามหากันมาเยอะนะครับท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์คันไหนหรือว่า อยากถามหลังไมค์ก่อนนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้สองเบอร์นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับวันนี้นัทก็จะพาลูกค้านะครับไปชมนะครับสินค้านะครับที่ ยังขายได้แล้วก็สินค้าที่รอจัดส่งเตรียมเก็บงานเตรียมจัดส่งแล้วก็ด้านหลังนะครับมี สามสี่ คันโค้งอีกคันหนึ่งนะครับท่านใดสนใจสั่งจองคันไหนนะครับก็สามารถสั่งจองแบบออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับเรามัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนที่เหลือนะครับทดสอบระบบก่อนนะครับถึงจ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับตรงนี้นะครับรถผมทุกคันต้องพร้อมใช้งานได้ทุกระบบนะครับอันนี้คือเช็คการันตีได้เลยนะครับคันแรกนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับตู้แอร์คาบินนะครับตัวนี้ สวยมากนะครับแท็กใหม่ทั้งสองข้างนะครับแท็กใหม่ทั้งสองเส้นนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์หนาวนะครับตัวนี้ เป็นรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับใช้งานพันพันหนึ่งร้อยชั่วโมงครับพันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยมากๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ รถไม่ได้ทำสีนะครับ ปากเดิมคอเดิมนะครับไม่มีหักไม่มีร้าวนะครับ ใบมีดนะครับหัวจรวดเปลี่ยนใหม่นะครับออเกอร์เดิมปากเดิมนะครับสเปคคือตัวนี้คือยังเดิมๆทั้งหมดนะครับดูฝาครอบโซ่นะครับ ยังยังมีครบเลยครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับตัวนี้เป็นอุ้มนะครับเป็นรถอุ้ม ครับตู้ตะแกรงสวยนะครับแท็กดีช่วงล่างดีนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนเจ้า ดี ซี หกสิบ นะครับติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดอุดรธานีนะครับเข้ามาวางเงินมัดจำไว้เรียบร้อยนะครับจบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวข้าวเรา อ่ะถัดมานะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัทนะครับสิบสี่แรงตัวนี้ หนึ่งสูบนะครับหนึ่งเพลานะครับตัวนี้อุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับถามว่าหล่มไหมนะครับไม่หล่มแน่นอนครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ก็คือมีล้อกันจมด้วยนะครับแล้วก็จะมีด้านหน้าผานสามนะครับแล้วก็คาดนะครับ ราคานะครับถ้า อ่า อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทคือ เอ่อ รวมส่งไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับก็คือเปลี่ยนแบตเช็คจุดรั่วซึมให้ทำสีใหม่รอบคันนะครับคันนี้นะ รถสวยๆนะครับยางหลังใหม่ๆนะครับยางหลังเต็มๆนะครับตัวนี้สายพานยังตกอยู่เส้นหนึ่งนะครับ อุปกรณ์สี่ชิ้นนะครับ เป็นรถนะครับเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับใน เกษตรของครัวเรือนนะครับของตัวเองนะครับในการทำสวนนะครับไถนานะครับใช้แรงเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้งานนะครับไม่ต้องหนักมากนะครับตัวนี้ก็ work กว่ารถไถเดินตามด้วยซ้ำนะครับดูเพลา พี ที โอ นะครับตัวนี้ก็สามารถไปปั่นโรตารี่ได้นะครับท่านใดที่มองหาไปไปตัดหญ้านะครับตัวนี้ก็ match เลยนะครับไปตัดหญ้าก็ได้นะครับลุยสวนนะครับไปเข้าล่องปาล์มนะครับหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้นะครับติดเป็นเครื่องสูบน้ำได้นะครับตัวนี้ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถจดปีห้าสองนะครับเล่มทะเบียนพร้อมรถจดปีห้าสองนะครับ ถัดมา ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับยันมาสามสิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้เป็นตัวล้อทองนะครับตัวล้อทองเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับใช้งานพันกว่าชั่วโมงครับตัวนี้ นะครับดูสีใบดันดินหน้านะครับ ยังอยู่ครบนะครับยางก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลัง ราคาย่อมเยาครับตัวนี้ สามแสน สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับนี่ ดูนะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลย นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับไมล์แท้นะครับ อ่า ก็ระบบของสามสิบเก้าแรงนะครับจะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection ครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผันผานไถนะครับผานหกใบนะครับหกใบของ ซี เอ็ม ที นะครับ ผานหก ซี เอ็ม ที นะครับผานสวยๆเลยครับ นะครับกระทงกระท้ายนะครับเต็มดีนะครับรถยังไม่ได้ได้ล้างนะครับเพิ่งมาถึง นะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้สามสิบเก้าแรงนะครับ ทำไร่ก็ได้ลงนาก็ดีครับเป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ อ่ะจบไปสำหรับสามสิบเก้าแรงนะครับวันนี้พอดีรถขนส่งมานะครับพี่เยานะครับวันนี้จะไปจัดส่งรถนะครับที่อำเภอแกลงนะครับระยองนะครับไปสองคันนะครับอ่าลูกค้าจองพร้อมกันเลยสองคันนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่รีวิววันนี้นะครับที่ขายได้สวยๆเลยนะครับเมื่อวานรีวิวการทำงานไปนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นครับลูกค้านะครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าจะต้องส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ อ่ะนะครับสลักเกียร์หน้านะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้เช็คระบบใหม่รีใหม่ใหม่ทั้งหมดนะครับคือ รีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับของเหลวรอบคันนะครับตัวนี้แขนหลังยกเป็ดก้ามปู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ด้วยนะครับแขนท้ายแขนยกนะครับ เพลาท้ายพีดีโอเต็มนะครับใบผานเปลี่ยนใหม่นะครับทั้งหกลูกนะครับ อ่าเป็นผานรหัสผาน สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสน สี่หมื่น บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับฮะ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับคันนี้นะ อ่า สี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ ตัวท็อปตัว special รถจดปีห้าแปดนะครับ ยังอยู่นะครับคันนี้ ถัดมานะครับเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ หน้าใบมีดเต็มๆนะครับ หน้าใบมีดเต็มๆนะครับ ยางสวยนะครับ ยางสวย สองเพลาโฟวินนะครับห้าสิบแรงม้า ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่าพวงมาลัยแบบ power นะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ รถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ พร้อมได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานห้าใบนะครับ ผานพวนห้าใบ นะครับ ท้ายสวยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ accessory ครบนะครับ อ่า สามแสนสามหมื่นบาทนะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้นะครับ อันนั้นสามหกเตรียมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรีบรีวิวก่อนอันนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รถเช็คทำสีใหม่รอบคันนะครับ ปรับสภาพหมดทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮ อ่าของเหลวนะครับ ทั้งระบบตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับหกใบนะครับ ตัวนี้ได้ผานพวนหกใบนะครับ หน้าใบดันดินเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้งาน สามพัน กว่าชั่วโมงครับ รถทั้งสองคันนะครับ สามพัน กว่าชั่วโมง นะครับ ดูในด้านของเครื่องยนต์นะครับ อ่าท่านใดยังดูไม่จุใจนะครับ มาโทรมาสอบถามนะครับ ขอคลิปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าสีมันจะจ้าหน่อยนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว นะครับ จบไปนะครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน นะครับ รถที่ขายได้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี สามสี่ศูนย์แปด นะครับ อยู่ด้านหลังอีกคันหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่าท่านใดที่ต้องการหรือว่ามองหารถแทรกเตอร์มือสองอยู่นะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับ อันนี้ก็เตรียมจัดส่งนะครับ เป็นรายการแรกนะครับ ไปที่อำเภอแกลงนะครับ อ่าคันนี้ได้อุปกรณ์นะครับ ก็ มีใบมีดดินหน้าตัวตัดหญ้านะครับ อ่า แล้วก็เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ลากพ่วงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ใบมีดดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ อ่า นะครับกำลังเช็คนะครับ ทีมช่างกำลังตรวจเช็คระบบให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็มาไล่เรียงรถกันนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ อ่ารอจัดส่งลูกค้าที่อำเภอเมืองอุดรนะครับ สาอ่าสี่เจ็ดศูนย์แปด ไปที่น้ำพองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็รอไปที่อำเภอหนองเรือนะครับ เจ็ดสิบนะครับ พี ซี เจ็ดสิบ แล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับ ขายได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ขอประทานอภัยลูกค้าด้วยนะครับ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ วันนี้ผมรีบ กลับขึ้นมาส่งรถอีกนะครับ อันนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็ได้เลิกจัดส่งแล้วนะครับ ของ เอฟ ซี นะครับ ทางวาริชภูมินะครับ อ่า สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่งวันนี้นะครับ ไปที่อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ คันนี้ไปหล่มสักนะครับ จำผิดคันนะครับ อันนี้รอส่งวันที่ยี่สิบห้า สามสี่ศูนย์แปด นะครับ อันนี้รอไปใต้ครับ ไปพังงาท้ายเหมืองนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันนะครับ กับรถของทีมช่าง อ่ะตัดมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ไปลำพูนนะครับ เมื่อวานทีมช่างเพิ่งกลับมาจากฉีดวัคซีนโควิดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เยื่อนรถลงไปข้างล่างนะครับ ก็ลูกค้าขอเก็บสีเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือทำสีให้เพิ่มเติมนะครับ อยากได้สวยแบบเต็มลำนะครับ วันนี้ก็จะส่งอีกคันหนึ่งครับ สี่เจ็ด คันนี้ สี่สิบเจ็ด แรง นะครับ ตัวนี้ไปพลพิสัยครับ ยางใหม่สีเส้นเลยนะครับ จัดส่งให้วันนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น ยี่สิบแปด แรงนะครับ รอเข้าทำสีนะครับ รอคิวนะครับ นี่รอคิวจากตะเลืองนะครับ อ่า รอ ยี่สิบแปด แรงก็จะมี สามหก นี้ขั้น แล้วก็จะเป็น ยี่สิบแปด แรงนะครับ ปะเลิงจะเป็นคนทำให้ อันนี้ สามสิบสี่ แรงนะครับ คันโค้งนะครับ ยังขายได้อยู่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับลูกค้านะครับ กำลังเริ่มบิ้วเก็บระบบนะครับ นี่ยางสวยสี่เส้นนะครับ เห็นขาวๆนั่นคือพ่นรองพื้นก่อนนะครับ อันนั้นคือพ่นรองพื้นไป อันนี้สามหกนะครับ ติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับ อันนี้ก็ของลูกค้าที่หนองหานอุดรนะครับ ตัวนั้นสามสิบเก้าแรงนะครับ ของ เอฟ ซี ทางดอนตาลมุกดาหารนะครับ อ่ะตัวนั้นสามหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนั้นไปที่หนองพอกร้อยเอ็ดนะครับ ในสามหก เอส พี รอไปกระสังบุรีรัมย์นะครับ อ่ะครบทุกรายการ นะครับรถที่ติดจองนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมคลิปคลิปนี้นะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ